นี่
นี้เตรียมซื้ออะไรให้กุ๊บกิ๊บ
โอ้เล็งอยู่ครับ
เล็ง
เล็งอยู่
เล็งอะไรไว้ไหมอย่างเช่นอย่างเช่น
เล็งแบบน่าจะเป็นแบบของใช้ของอะไรที่เขาชอบน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่นเพราะว่ากุ๊บกิ๊บเขาชอบแฟชั่นอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืมมีตั้งอะไรไว้เท่าไหร่ยังไงว่า
คือยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มองไปเรื่องราคาครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่กุ๊บกิ๊บคนเดียวก็มีให้คุณแม่ด้วยให้เอ่ออาจจะให้พี่ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีแผนจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน
อ่าเห็นว่าปีใหม่นี้จะไปอเมริกาเหรอคะ
คิดอยู่ครับแต่ว่าคือคือ plan ไว้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันมีอะไรนิดๆหน่อยๆติดขัดด้วยครับแต่ว่าก็อยากพาทั้งกุ๊บกิ๊บแล้วก็พี่ชายไปด้วยแล้วก็พาเพื่อนๆไปด้วย
แสดงว่าไม่รับงานเลยช่วงปีใหม่
ใช่ครับ
เคลียร์คิวเลย
ใช่ก็ทำงานมันเนี่ยทั้งปีแล้วก็อยากพักบ้างนิดนึง ผมอยากไป แอล เอ ครับอยากไปลาสเวกัส
กำลังจะเปิดกล้องแล้วหรืออะไรยังไง
อ๋อก็ได้เปิดกล้องไปแล้วครับก็เป็นหนังจีนอะไรเงี้ยก็โอ้ตอนแรก ไปก็ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปลองหนังจีนเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นครั้งแรกก็สนุกดีครับ
แปลว่าได้ถ่ายแล้ว
เป็นยังไงบ้างภาษาเออเราต้อง
ภาษาตอนแรกคือเขาอยากให้โอพูดภาษาไทยแล้วเดี๋ยวเขาจะพากทับเอาแต่พอไปถึงเขาก็ลองให้โอพูดภาษาจีนสั้นๆอะไรเงี้ยครับแต่พอ พูดแล้วเขาก็บอกเอ้ยพูดได้ก็เลยพูดยาวทั้งเรื่องเลยครับคราวนี้ก็งานเข้าโอเลยฮะก็
ค่ะ
ก็ดีครับก็ดีเหมือนกันก็ได้ฝึกด้วยอะไรเงี้ย
แล้วทำยังไงเพราะว่าแบบมันต้องพูดเป็นภาษาคนละภาษากับภาษาไทยใช่ไหมแต่อารมณ์อะไรเงี้ยเราก็ต้องสื่อเป็นตัวละคร
คือเราเราอ่านบทไทยอยู่แล้วเรารู้ว่าเออสิ่งต่อไปที่เราเจออะไรเราทำอะไรอยู่ว่าเออเราก็ต้องอ่านภาษาจีนที่เป็นแบบคาราโอเกะอะไรเงี้ยครับ
แล้วคิดจะไปเรียนจริงจังเลยไหมคะเพื่อแฟนๆหรือว่าเพื่อไปรับงานที่นู่นเต็มตัว
จริงโอ้เคยไปเรียนตอนเด็กๆครับแม่ส่งไปเรียนแต่ว่าโอ้ แบบขี้เกียจครับมัวแต่ไปเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังเสียดายอยู่แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะเรียนครับ
ไหนโชว์ skill หน่อยได้ไหมคะไปกลับมาสักหน่อยสักท่อนสักคำภาษาจีนกับภาษาจีน
ภาษาจีน
ทักทายสั้นๆ
อันนี้เลยตอนไปนี่เป็นหวัดถ้าเป็นหวัดภาษาจีนเขาบอกการเมา
อ๋อ
การเมาเออเนี่ยเป็นหวัด
ค่ะ แค่นี้เอง
แค่นั้นแหละ
<laughs> มันยากไหมอะยังไงแบบ
มันยากครับเพราะว่าเรามันไม่เราไม่ได้พูดอะครับพี่แล้วแล้วภาษาจีนเขาเขาก็พูดถึงเป็นภาษาที่พูดยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็พยายามครับก็พยายามแล้วก็มีล่ามมีพี่เขาคอยช่วยด้วยก็ก็ง่ายไป
อันนี้คือ ถ่ายเสร็จแล้วยังคะหรือว่าต้องบินไป
ทำไงอะคุณ
ยังยังไม่เสร็จครับ
เรื่อยๆ ต้องบินไปเรื่อยๆถึง
ก็ต้องบินไปอีกครับ
โอ้คะค่ะ
เมื่อไหร่อะคะคิวเขาขอคิวไว้ยังไง
ก็น่า ยังยังมีอีกน่าจะเป็นปีหน้าครับ
อืมบทมันเป็นยังไงพอพูดถึงหนังจีนพี่คิดแบบโอ๊ยผมยาวอะไรอย่างงี้เส้าหลินอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไซอิ๋วนะพี่
เออมันประมาณยังไง
อันนี้อันนี้เป็นแบบหนังรัก comedy นี่แหละครับ
อ่า
ใช่ก็มีมีทั้งคนที่เล่นก็มีดารานำของเอ่อดาราที่เล่นกับโอเนี่ยนางเอกก็จะเป็นเอ่อคนที่เขาเล่นละครจีนมาก็กำลังเริ่มดังด้วยแล้วก็มีเป็นตลกซูเปอร์สตาร์ของจีนอะไรเงี้ยครับ
นางเอกชื่ออะไรอะคะนางเอกชื่ออะไร
นางเอกเอ่อ หาชื่อที่แน่นอนดีกว่าพี่เดี๋ยวบอกไปแล้วผิด
อ่าโอเคไม่เป็นไร อ่าอย่างนี้ก็เริ่มมีแฟนคลับเยอะขึ้นแล้วสิใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็มีแบบชาวจีนด้วย
ซึ่งมันจะฉายได้
เรื่องที่โกโก้บอกว่าเราจะไม่ลงขอโทษนะคะ
อ๋อเรื่องเรื่องนี้โอ้ขอให้ทางทนายพูดดีกว่าเพราะว่า ตัวตัวเอง
จริงมีการพูดคุยกับทนาย
ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าจะไปเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่อง
แต่ว่าเราก็ไม่ได้
ใช่ครับใช่
แต่ว่า
ก็ให้ให้ทางทนายเขาพูดดีกว่าครับ